สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณยายจะพามาดูสวนอะโวคาโดของคุณยาย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณยายจะพา ลูกๆหลานๆ แล้วก็เพื่อนๆมาดูอะโวคาโดที่คุณยายปลูกเอาไว้ ด้วยเมล็ดที่นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะคะ ของ เอ่อ ยี่ห้อแฮทอะค่ะ แต่ว่า มันจะช้านิดนึงสำหรับพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าดูพันธุ์อื่นคุณยายปลูกเนี่ยห้าปีก็ได้รับประทานแล้วค่ะ แต่พันธุ์นี้อันนี้เป็นปีที่แปดแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูนะ ลูกๆหลานๆดูนะคะ ดูความสมบูรณ์ของมัน ปีนี้มันออกประมาณ ไม่ต่ำจากสี่สิบลูกนะคะ แล้วก็รอน่าจะรออีกประมาณสักร้อยกับห้าวันนะคะ แล้วเราก็มาดูอีกทีว่า รสชาติจะเป็นยังไง แต่คุณยายก็ได้คิดว่าเออพันธุ์อื่นๆก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวรอเรารอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นานๆคุณยายจะมาดูสักครั้งหนึ่ง แต่ดูความสมบูรณ์แล้วเนี่ย คุณยายค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่ามันก็ น่าจะ น่าจะได้ น่าจะดีพอสมควรนะคะ ก็ถ้าใคร ลองติดตามดูแล้วก็ลองถ้ามีสวนหรือว่ามีที่พอที่จะลงได้นะคะ แนะนำว่า เมล็ดเราก็เพาะได้แล้วก็ปลูกเองได้ ซึ่งเป็นการประหยัด เราไม่ต้องไปซื้อแพงๆหรอกค่ะ ซื้อแค่เมล็ดมาทาน ซื้อลูกมาทานแล้วเอาเมล็ดเนี่ยเพาะ พอขึ้นมาประมาณสักแค่นี้ก็เอาไปลงหลุมแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ คุณยายรับรองค่ะ ดูดูดู แปดปีต้นของคุณยายสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือปลูกกับเมล็ดนะคะ เมล็ดที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งบางคนบอกว่ามันไม่มีลูก แต่เนี่ยคุณยายพิสูจน์แล้วว่ามันมีลูกจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีลูก มีลูก ประมาณสี่ห้าสิบลูกอะค่ะ เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งซึ่ง คุณยายรอคอยมาแปดปีเต็มๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆแล้วก็ลูกๆหลานๆมาดูแค่นี้นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณยายก็จะเดินทางต่อเหมือนกัน โชคดีทุกคนนะคะ